ครูพิเชษกองการเนาะ
ครับ
โอ้ซื่อมวนเว้ย อ่ะน่ะ สิแตกน้ำครับอ้อนกินน้ำก่อนนั่น
ขอบคุณครับ
อ่ะเกิดเลยเด้อน้ำนั่นอย่าไปย่ำมันกับเข่าเด้ <coughs> อ่ะบัดนี้ก็ โรงเรียนผมก็มีทั้งหมด4สั้นได้ครู่มาซอยก็4หาร2เนาะครู่ก็เอาไป3สั้นข่อยเอาไปสั้นหนึ่ง
4หาร2กระทบกัน2ตีครับ
ห่วย หูท่านตัวเนี่ยสลาดตัวครูรุ่นใหม่ซูมือนี่ไหมอ่ะ2กับ2ล่องพุ่มจะไปจังสั้นละว่าสิเก่งคำนวณบ่
24คูณ4เท่ากับเท่าไร วิธีทำ24คูณด้วย4 4คูณ4เป็น16ใส่
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบวกและการลบ
6 ทด 1 4คูณ2เป็น
4884งวดที่แล้วมันออกหารบ่ เอาแค่เรียนกันนะ ตั้งใจเรียน ทำเลขสิเรียงเลขอ่ะ คัดเพิ่มอีก8เที่ยว
ครูครับวันนี้คัดไทยไหมครับ
คัดไทยไม่ต้องเขียน1 ถึง 10ได้ก็สอบได้ซิกดาว มึงเป็นอย่างแบบนี้มึงบ่สบายป่ะเนี่ย ตั้งใจเฮียนตั้งใจเฮียนหมู่ทุกคู่อยู่เนี่ย ใช้เป็นอย่างบอกเด้อ
ชั่วโมงวิชาขับร้องวันนี้เราจะมาร้องเพลงเด็กเอ๋ยเด็กน้อยที่ครูเคยสอนไว้ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้ยังด้อย น้อยการศึกษา หัดเขียนเพียรอ่าน มันท่องตำรา ความรู้ได้มา ใช้ประโยชน์ต่อไป
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
นายอภิศักดิ์ สวัย ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดู่ นางสุวลินทร์ ศรีรัตน์ ตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดู่ นายทันพิสิทธิ์ คำทะ ตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านตาเอก นางธนวรรณ จันพรหม ตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านตาเอก นางอุไรวรรณ แคนคำ ตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านซำ นางอาภรณ์ สุขแจ้ง ตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านระหาร นางลัดดา สุขรัตน์ ตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกระเวียง นางอรไทย อินวันนา ตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกระเวียง นางฉัตรวี โพธนรัตน์ ตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกระเวียง นายวิรัต พิเศษสุนทร ตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านกันทรอม
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาชาติไทยให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเลือน ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน